ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทนะครับเดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีมีนนะครับนะประจำวันที่หนึ่งนะครับไปจนถึงวันที่สิบห้ามกราคมอันนี้เราจะเน้นเฉพาะเรื่องของการงานการเงินความรักนะครับเป็นการวางแผนให้นะครับว่าจะเป็นยังไงในช่วงนี้นะครับนะโดยใช้วิชาโหราศาสตร์เป็นการบอกทางดวงดาวเดินจริงอยู่ในภพไหนว่ากันไปแต่เราจะใช้ไพ่เทพฮินดูเนี่ยมาช่วยขยายว่าสิ่งไหนดีทำยังไงให้ดียิ่งขึ้นแล้วถ้าเกิดสิ่งไหนเสียทำยังไงให้หนักกลายเป็นเบานะครับเอาละนะครับชาวราศีมีนนะครับครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทนะครับเดี๋ยวก่อนจะเข้าเนื้อหาอาจารย์ขอประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งนะครับสำหรับท่านที่สนใจจะเรียนวิชาโหราศาสตร์อาจารย์จะเปิดนะครับโหราศาสตร์เบื้องต้นนะครับหลักสูตรสองเดือนนะครับก็จะเรียนนะครับทุกวันจันทร์กับวันอังคาร นะครับเรียนตอนหนึ่งทุ่ม นะครับไปจนถึงสามทุ่มนะครับเรียนอาทิตย์ละสองวันนะครับวันละสองชั่วโมงก็เท่ากับว่าสี่ชั่วโมงนะครับเดือนหนึ่งก็เรียนสี่ครั้งก็เท่ากับว่าสิบหกชั่วโมงเราเรียนสองเดือนก็เท่ากับว่าสามสิบสองชั่วโมงเหมาะสำหรับท่านที่ต้องการมีรายได้เสริมเหมาะสำหรับท่านที่เตรียมตัวสำหรับเกษียณท่านมีวิชาพยากรณ์ติดตัวไว้รับรองนะครับวิถีชีวิตชะตาชีวิตจะไม่ตกอับแน่นอนนะครับท่านใดสนใจก็ติดต่อตามไลน์ข้างล่างมาได้เลยหลักสูตรสองเดือนราคา ห้าพัน บาทจ่ายเต็มจำนวน ห้าพัน บาทสำหรับเรียนสองเดือนสามสิบสองชั่วโมงผมเกตุเก้าฮินดูทารอทสวัสดีครับครับนะดาวเจ้าเรือนการเงินนะครับก็คือดาวพระอังคารนะฮะ ดาวพระอังคารเนี่ยเราจะเรียกว่านะครับนะภพกระดุมพระก็ต้องบอกว่าในช่วงของเดือนนี้ดาวเจ้าเรือนการเงินของเราเนี่ยมาสถิตอยู่ในราศีธนู นะเราจะเรียกว่ากระดุมพระไปอยู่ในเรือนของกัมมะก็แสดงว่าในช่วงของเดือนนี้นะครับชาวราศีมีนจะโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของงาน นะครับวิถีชีวิตนะครับการดำเนินชีวิตนะครับแล้วก็จะเป็นช่วงที่ค่อนข้างที่จะทำงานแล้วมีผลงานที่ดีนะฮะกระดุมพระเนี่ยยังหมายถึงสิ่งที่เราปรารถนาหรือแก้วสารพัดนึกไปอยู่ในเรือนกัมมะก็ส่งผลนะครับนะให้เรื่องของการงานของเราเนี่ยเป็นที่ถูกอกถูกใจของเรานะครับได้รับการผลักดันสนับสนุนมีคนคอยช่วยเหลือเพราะอีกภพเรือนหนึ่งดาวอังคารมาจะเจอเรือนสุภะด้วย สุภะมาอยู่ในเรือนของนะครับกัมมะก็แสดงว่ามันจะเป็นช่วงที่เกี่ยวกับเรื่องของงานโดยตรงเลยนะอันนี้ก็นะครับยินดีด้วยนะครับนะดาวอังคารนะครับอยู่ในเรือนของกัมมะชาวราศีมีนดาวอังคารเป็นดาวขยันนะนั่นหมายถึงว่าทุกครั้งที่คุณขยันคุณจะประสบผลสำเร็จเรื่องงานนะถ้าเกิดว่าคุณไม่ขยันมันก็จะได้แบบทั่วๆไปแต่ถ้าเกิดยิ่งคุณขยันคุณยิ่งประสบผลสำเร็จนะครับก็ถือว่าโอเคเพราะ เงินเนี่ยไปอยู่ในเรือนงานเพราะฉะนั้นแล้วอยากได้เงินก็ต้องคิดนะครับแล้วก็พิจารณาว่าเราพอจะทำอะไรยังไงได้บ้างเกี่ยวเรื่องของการงานนะครับนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับนะว่าจะทำยังไงไพ่จะเสริมยังไง นะครับได้ไพ่ นะครับออกดอกออกผลหรือได้ไพ่ภูมินะฮะ ไพ่ภูมิเนี่ยก็คือไพ่พระแม่ธรณี นะเราจะสังเกตนะเป็นไพ่แห่งแผ่นดิน นะเราปลูกมะม่วงได้มะม่วงปลูกทุเรียนได้ทุเรียนใช่ไหมทำเหตุปัจจัยแห่งความสมบูรณ์เรื่องอะไรมันจะได้รับผลจากสิ่งนั้นนั่นก็หมายความว่าการเงินการทองนะครับสำหรับชาวราศีมีนเนี่ยคุณต้องคิดพิจารณาว่าคุณเนี่ยจะทำอะไรยังไงได้บ้างความสามารถของคุณเนี่ยที่สามารถแปลสภาพเป็นเงินเป็นทองได้เนี่ยมีอะไรบ้าง นะครับนะนั่นก็ลองคิดดูเพราะวิถีชีวิตแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับนะแต่ไพ่เนี่ยบอกว่าคุณทำอะไรคุณจะได้สิ่งนั้นแล้วก็จะประสบผลสำเร็จอย่างดีเยี่ยมนะครับสำหรับชาวราศีมีนนะก็ให้เรียนรู้ทักษะต่างๆนะครับที่จะทำให้เรามีเงินมีทองมีรายได้นะนะครับไพ่ก็มาเสริมประมาณนี้นะครับนะเอาละนะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันในเรื่องของความรักนะครับ ดาวความรักเนี่ยสำหรับชาวราศีมีนนะ ก็คือดาวพระพุธนะครับในช่วงของวันที่หนึ่งเนี่ย นะครับไปจนถึงวันที่สิบห้าเนี่ยดาวก็จะอยู่นะครับในราศีพิจิกนะครับกับในราศีธนู นะครับ ก็ต้องบอกว่านะครับดาวเจ้าเรือนปัตตนิเนี่ยไปอยู่ในเรือนของสุภาก็แสดงว่าช่วงเนี้ยนะเป็นช่วงที่เราเองจะเจอคนที่ถูกใจ นะครับจะเป็นช่วงที่ตัวของเราเองเนี่ยนะครับ ค่อนข้างที่จะมีคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาที่ดี นะครับรวมทั้งคู่ครองเนี่ยก็ที่เข้ามาเนี่ยก็สามารถคุยภาษาเดียวกันได้นะเป็นช่วงที่เราเจอคนที่ถูกใจแล้วกัน นะครับเพราะปัตตนิแปลว่าคู่ครองเนาะไปอยู่ในเรือนของนะครับสุภะเนี่ยที่แปลว่าความเจริญและดาวพระอังคารก็ไปอยู่ในราศีธนูเนี่ยก็จะส่งผลนะครับให้ชาวราศีมีนเนี่ยนะครับก็สามารถปรึกษาหารือกับคู่ครองเราได้แฟนเราได้ว่าจะมีในทิศทางเป็นลักษณะประมาณไหนนะครับบางคนเป็นแม่บ้านก็มีเกณฑ์ที่พ่อบ้านช่วงนี้นะครับอยู่ในโอวาทนะครับหรือทำให้เรามีความสุขนะครับเพราะคำว่าปัตตนิสุภะเนี่ยไอความขัดแย้งอะไรต่างๆเนี่ยมันสามารถลดทอนไปได้ นะครับนะถ้าเกิดในพื้นดวงเดิมเราไม่ได้มีดาวอะไรที่มาตั้งรับนะและในพื้นดวงเดิมเราเนี่ยดาวคู่ครองเราไม่ได้เสียเนี่ยนะครับก็จะเป็นช่วงที่มีความสุขเกี่ยวเรื่องของคู่ครองได้อย่างดีเยี่ยมนะครับนะลามไปถึงคู่สัญญาด้วยนะก็ถือว่าเป็นช่วงที่ชาวราศีมีนค่อนข้างจะแฮปปี้นะครับนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเกี่ยวเรื่องของความรักยังไงบ้างนะครับนะ ก็ได้ไพ่นะครับ อินทราไส้สายฟ้า คือไพ่นี้ก็ต้องบอกว่าอย่างนี้นะเป็นไพ่ที่ว่องไวรวดเร็ว นะครับ คือสำหรับความรักเนี่ยนะแต่ละคู่เนี่ยจะไม่เหมือนกัน นะครับลีลาวิถีชีวิตแต่ละคนเนี่ยจะไม่เหมือนกันแต่สิ่งอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ในใจคุณสิ่งอะไรก็แล้วแต่ที่จะทำให้วิถีชีวิตของเราทั้งคู่ทั้งคุณทั้งแฟนเนี่ยประสบผลสำเร็จได้เนี่ยให้คุณรีบลงมือทำนะมีการพูดคุยกันเจรจากันว่าเออวางทิศทางว่าเออในช่วงของปีนี้จะเป็นลักษณะยังไงเอาให้มันชัดเจนนะบางคนเนี่ยคู่ครองไม่ชัดเจนนะหนึ่ง สอง สามไม่รู้นะคุยกันให้ชัดเจนนะเพราะไพ่นี้เป็นไพ่แห่ง เขาเรียกว่าสายฟ้าฟาดนะครับเป็นไพ่แห่งความว่องไวแล้วก็รวดเร็วเอาให้มันชัดเจนอะไรที่มันคลุมเครืออะไรที่มันยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะครับนะเราก็พยายามคุยกันให้เคลียร์เอามันให้จบนะว่ามันมีเรื่องอะไรเพราะแต่ละคนเนี่ยวิถีชีวิตจะไม่ค่อยจะเหมือนกันเท่าไหร่นะไพ่มาบอกในลักษณะว่าให้รีบตัดสินใจ นะครับตอนนี้ก็เป็นต้นปีใหม่เนาะนะเรามีเรื่องอะไรยังไงก็คุยกันปรึกษากันนะครับมีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีแล้วแต่เลยนะครับแต่ไพ่เนี่ยมาบอกว่ายังไงก็สุดแท้แต่นะต้องรีบตัดสินใจไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็สุดแท้แต่นะครับนะไพ่มาเตือนประมาณนี้นะเอาละต่อไปการงานนะครับดาวเจ้าเรือนการงานก็คือดาวพฤหัสแน่นอนครับดาวพฤหัสบดีนะครับดาวเจ้าเรือนกัมมะเนี่ยอยู่ในเรือนของการงานและแลกบ้านกับดาวอังคารอันนี้มันดีอยู่แล้ว นะเขาเรียกว่ากัมมะไปกระดุมพระทำงานได้เงินนะครับและมันสอดคล้องกับดาวอังคารที่อยู่ใน ราศีธนูเนี่ยมันแปลว่าขยัน สำหรับชาวราศีมีนนะยิ่งขยันยิ่งประสบผลสำเร็จนะครับยิ่งขยันยิ่งทำให้เราเองได้เงินได้ทองทั้งเงินทั้งงานเนี่ยมาพร้อมกันเลยนะครับก็ถือว่าเป็นเดือนที่ชาวราศีมีนเนี่ยจะต้องขยันหน่อยขยันคิดขยันทำขยันทำผลงานนะครับอะไรที่สามารถที่จะทำให้เราเองเนี่ยประสบผลสำเร็จในวิถีชีวิตเรียนรู้ศึกษากันเข้าไปนะครับก็จะทำให้คุณประสบผลสำเร็จได้อย่างดีเยี่ยมอันนี้ก็นะครับยินดีด้วยนะครับนะก็คลิปนี้เดือนนี้เนาะผมก็คงจะทำคลิปเยอะหน่อยเขาเรียกว่าทำตามดวงดาวนะเดี๋ยวก็จะมีคอนเทนต์แบบสั้นๆนะครับประมาณไม่เกินสักแปดนาทีนะก็จะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักนะต่อไปก็จะเป็นเรื่องของปัญหาและอุปสรรคสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะก็อาจจะออกเยอะหน่อยเพราะว่าผมก็ต้องทำตามดวงดาวเพราะผมเป็นชาวราศีมีนเหมือนกันนะอะไรประมาณนี้เพราะว่าเขาจะผลักดันนะให้วิถีชีวิตเราต้องทำอะไรที่มัน เอ่อให้มันขยันนะอะไรเงี้ยคิดคอนเทนต์ทำคลิปทำอะไรเงี้ยเดือนนี้ผมจะเยอะหน่อยนะนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าไพ่จะเสริมเกี่ยวเรื่องนี้ยังไงนะครับในเรื่องของ ไพ่ทุลคานะไพ่นี้เป็นไพ่หญิงต้องบอกงี้นะนะเราเราจะไปว่าท่านว่าหญิงไม่ได้นะแต่ว่าเป็นบุคลิกลักษณะให้นึกถึงภาพหญิงผู้สูงศักดิ์ นะครับผู้ที่ประสบผลสำเร็จหมดผู้ที่ไม่จำเป็นต้องง้อใครนะครับนะผู้ที่เอ่อฉันเป็นศูนย์กลางจักรวาลอะไรประมาณนี้นะเหมือนกับคนที่แบบว่า อยู่ในจุดที่วิถีชีวิตดีกว่าคนอื่นนะครับนั่นหมายถึงว่าตัวของชาวราศีมีนเองอย่าหลงตัวเอง นะเพราะว่าในเรื่องของการงานเนี่ย นะครับอยู่ในเรื่องของการเงินเนี่ยแล้วถ้าเกิดคุณหลงตัวเองมันจะกลายเป็นว่าคุณประมาทเลินเล่อ นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราเจอคนที่มันเข้าถึงยาก นะหรือเราเจอคนที่มันเป็นอุปสรรคต่อเรื่องของการงานอะไรเงี้ยให้เราแยกประเด็นให้ออกงานก็คืองานนิสัยส่วนตัวคือนิสัยส่วนตัวให้ดูผลประโยชน์ของภาพรวมขององค์กรบริษัทหรือผลของเรานะบางทีเนี่ยเราอาจจะต้องไปทำงานร่วมกับคนที่เรามีความรู้สึกเราชาตินี้นะไม่อยากจะเจอหน้าไม่อยากจะเหยียบ ไม่อยากจะเห็นไม่อยากจะ เข้าใกล้ไม่อยากจะไปในสถานที่เขาเนี่ยแต่ให้นึกถึงว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องงานนะ มันเป็นเรื่องของเงินนะมันเป็นเรื่องของโอกาสเป็นเรื่องอะไรเงี้ย นะก็ให้แยกจิตแยกใจนะโกรธเคืองกันอะไรกันยังไงหรือไม่พอใจอะไรก็ว่ากันไปนะแต่เรื่องงานต้องมาก่อนนะครับเพราะไพ่ใบนี้เนี่ยเป็นไพ่ที่มาบ่งบอกว่าคุณจะเจอคนที่รับมือยากนะครับและจะทำให้คุณเองเนี่ยเสียโอกาสที่จะได้นะครับบางทีเนี่ยคนเราบางคนเนี่ย นะเจอคนที่ไม่ชอบก็ไม่เอาละพาและไม่อยากยุ่งแล้วก็ bye bye ตัวใครตัวมันนะครับมันก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ก็ไพ่ก็มาเตือนประมาณนี้อันนะอันนี้ก็เปิดแบบระยะ สั้นๆสามใบนะครับนะเอาล่ะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับผมเกตุเก้าฮินดูทารอทสวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่า ดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อสิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณสามสิบวันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ